สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันในวันที่ 6 นะฮะ วันนี้จะนำคลิปหน่วยบวก 2 มาเสนอนะ สมมติว่าเลขออก 41 ก็เขียน 1 2 3 ไว้ แล้วก็บวก 2 ตลอดนะ จับเลขวิ่งได้อยู่ตรงนั้นแหละเลขวิ่งนะ อยู่ตรงกลางๆ อยู่ตรงกลางๆ ถ้าออก 67 ก็ 7 8 9 ก็บวก 2 ไปตลอด เอาสัก 4-5 แถวนะ ให้มันครบตัวเลขทั้งหมด ตัวรับจะอยู่ขอบสองข้าง ตัววิ่งจะอยู่ตรงกลางพอดีพอดีนะ อ่ะ ตามชมครับผม ว่าตัวเลขจะมาตามที่ว่าหรือไม่นะ ชมปลายปากกากันดีกว่านะครับผม ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ ก่อนจะชมคลิปตัวเลขนะ คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะหวย N3 N6 ก็จะมาแล้วนะ เดือนตุลาเดือนหน้า ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ 0801431692 นะ ต่อไปคำนวณชุดเดียวได้ 2 อย่างไปเลยนะ ได้หวย N3 N6 ไปด้วยนะ สูตรหน่วยบวก 2 นะ ตลอด 16 กันยายน 2567 นะ เราจะทวนให้ซะ 2 งวด 041 จะมี 867 ไหมนะ แล้วก็ 867 ก็ 606 แล้วก็ 606 จะมาตัวไหนนะ ใช้หลักหน่วยเขียนนะ 041 เขียนอย่างนี้นะครับ เอา 1 ลงมาเลยนะ 1 2 3 นี่ บวก 2 ไปตลอดนะ 1 บวก 2 ก็เป็น 3 นะ เขียนลงเลยนะ 1 2 3 3 4 5 5 6 7 7 8 9 901 เอาอีกไหม 4 แถวแล้ว ขาด 0 กับ 1 นะ เอาอีกตัวก็ได้นะ เราจะได้เลขวิ่ง หลายตัวก็ช่างมันนะ กันเหนียวไว้ 468 นะครับผม เลขเหนียว 468 เลขวิ่ง 468 นะ เลขติดกันแล้วกันนะ ติด4 6 8แล้วคนละสีดีกว่า ติด4 6 8นะ ตัวรับนะ357กับ579นะ ตัวรับ นี่357นะ579 579ข้างล่างนะ ส่วนมากถ้าเลขมาอย่างนี้นะนี่ เวลาจับนะ จับได้ตัวไหนบ้างดูกันนะ เดี๋ยวผมขยายให้ตัวใหญ่ๆกันแล้วกัน ตัวเล็กสักชักจะมองไม่เห็นนะ ไม่ประกบให้ดูนะแต่จะวงกลมให้นะ6 7 8มีไหมนะ4 5 6ติดที่เลข6นี่ตรงนี้นะ6ถ้า6นะไป6 7 6 9นะ6 3 6 5นี่มา6 7นะ6 9นี่ก็ได้นะ แต่มันมา6 7นะ เรามาดูว่า8 6 7เข้าแล้ว ผล8 6 7นะ8 6 7จะมี606ไหมนะ เขียนต่อกันลองดูนะ8 6 7 7 8 9 9 0 1 1 2 3 3 4 5 5 6 7ปกติเรา2ตัวนะ เอาซัดซะ3ตัวลองดูนะ เอาตรงนี้นะครับผม02 46 เลขติดนะ 0246 024 นะ ตัวรับนะ ตัวรับตัวไหนนะ 913 135 ติดที่0นะ 6060 ตรงนี้นะ บางทีมันจะเป็นใช้เลขแทนกันนะ เพราะว่าเลขคี่กับ คู่กับคู่นะ มันจะใช้เลขแทนกันนี่ กลายเป็นที่ 01 03 นะ ถ้าตรงนี้ใช้เลขแทนกันแล้ว มันจะเป็นตัวเลข 06 กับ 08 นะ อันนี้ข้อควรระวังนะ ส่วนมากสองตำแหน่งนี่แหละ นี่จะมานะ 0 กับ 2 4 กับ 6 สองตัวแรกนะ มาตัวใดตัวหนึ่ง เรามาตามงวดนี้จะมาไหมนะ 606 เขียนเลย 678 นะ 890 012 234 456 ครบพอดีนะ เลขวิ่งตัวที่จะมานะ เลขติด 913 ติดที่ 913 นะ ตัวจะมา 9 นี่แหละนะ ดึง 9 กับ 1 มาเลยนะ ดึงมาเม็ดเดียว เอา 2 เม็ดไว้ก่อนนะ 9 กับ 1 ถ้า 9 มานะ 90 92 ถ้า 9 มานะ เดี๋ยวขีดเส้นก่อน 9มานะ9กับ1จะมา ติด2ตัวนี้ต้องมาเห็น1ตัวแหละ9กับ1นะ ถ้า9มา0929นะ เลขแทนกันนะ59เห็นตรงนี้ดีกว่านะ5แทน0นะ59กับ79ถ้า1มานะ2141นะ นี่2141เลขแทนกันนะ1มาเนี่ย71กับ91 8ตัวครับ ถ้า1มาให้ระวัง21นะ91 91ก็สวยนะ ทางนี้ ระวัง59กับ79นะครับผม เด่น4ชุดนะ เลข8ชุดเด่นอยู่4ชุด เด่นให้ดูนะ59 79 21 91 4ชุดนี่มันเด่นนะ21ก็เด่นมากๆเลยนะ ให้ระวังจงดี21นี่ กับ59นี่5 7 9ส่วนมากวงกลมไม่ค่อยออกนะไอตัวที่ไม่วงนี่ชอบออก <laughs> เป็นซะอย่างนั้นหมดเวลาพอดีครับผม อำลาพาจากนะสำหรับเลขชุดที่มีชื่อว่า หน่วยบวก2นะก็มีประมาณแค่นี้นะ เราจะรอผลกันวันที่16นะครับอำลาพาจากนะ ไปดูแดด ประมาณ13 นาฬิกานะแดดจัดร้อนโอ้บ้าว ดึกดึกร้อน พอรุ่งสางมา ฝนเทลงมาทุกวันนะ เมื่อคืนนี้ก็หนักนะเสียงฟ้ายังกับเขาลงนิวเคลียร์กัน คึมค่ำคึมค่ำนะ อากาศวิปริตผิดเพี้ยน อำเภอเพนน้ำดีเหลือเกินนะ หมดเวลาครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม นำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะครับผมอำลาพาจากอย่าลืมตัวเน้น21 21 21นี่น่ารักดีนะ เอาสัก ตัวไหนอ่ะ21แรงที่ตัวไหน21 3ตัวเดี๋ยวจับให้นะรอเลขหลวงพ่อเล็กนะครับผมไปแล้วไป